โดยทั่วไปเนี่ยกล้องติดรถยนต์เนี่ยก็จะนิยมทำเป็นแบบกล้องหน้ากับกล้องหลังใช่ไหมครับแต่ก็จะมีบางเหตุการณ์นะที่เราอยากจะบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตัวรถด้วยครับอาทิเช่นคุณเป็นคนที่ใช้งานรถยนต์เพื่อขับรถเชิงพาณิชย์อาทิแบบขับแกร็บรถขนส่งสาธารณะอะไรพวกนี้หรือขับแท็กซี่เป็นต้นนะครับซึ่งเราจะมีผู้โดยสารอยู่บนรถนะครับหรือจะมีคนเปลี่ยนไปมากหน้าหลายตานะครับหรือครอบครัวไหนนะครับที่อยากจะมีการบันทึกภาพในรถเก็บไว้ด้วยเนี่ยอาทิเช่นอยากจะเก็บเป็นบันทึกหลักฐานอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะบันทึกเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในรถด้วยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยเพราะโดยทั่วไปเนี่ยกล้องติดรถยนต์เขาทำแค่บันทึกหน้ากับด้านหลังนะครับแต่ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นในรถเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยซึ่งวันนี้เนี่ยในท้องตลาดประเทศไทยก็มีกล้องติดรถยนต์ที่สามารถบันทึกภาพได้ทั้งสามทิศทางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยเอาว่าสามารถกดสั่งมาทั้งเซตเลยเขามีกล้องมาให้สามตัวกับเจ้าตัวนี้เลยครับ DDPAI Z หกสิบ Pro GPS Dual ทรี Channel ครับซึ่งตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยจะเป็นกล้องหลักของเขานะครับที่ให้ความคมชัดระดับ โฟร์ เค ถัดมากับตัวกล้องที่จะบันทึกภาพภายในตัวรถครับจะเป็นกล้องความละเอียดระดับ Full เอช ดี เอาไว้ถ่ายบันทึกภาพภายในตัวรถแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เขาให้มาด้วยนั่นคือเจ้าตัวนี้ครับกับกล้องบันทึกภาพด้านหลังความคมชัดระดับ สอง เค ความเจ๋งของกล้องที่เป็นกล้องด้านหลังกับกล้องด้านหน้าของเขาเนี่ยคือเขาจะมี memory แยกกันสองตัวแบบนี้เลยนะครับก็ถ้ากล่าวกันแบบง่ายๆนะครับก็คือมันเหมือนกับการเอากล้องหลักมาสองตัวนะครับตัวหนึ่งถ่ายด้านหน้าอีกตัวหนึ่งถ่ายด้านหลังซึ่งเจ้ากล้องหลักตัวชุดนี้โดยทั่วไปเนี่ยกล้องตัวนี้เราอาจจะใช้เป็นกล้องมองหลังกันนะครับกล้องแบบถ่ายด้านหลังรถอะไรอย่างนี้แต่ในเซตนี้เขาทำเป็นเซตแบบกล้องสามตัวนะครับก็เลยให้เหมือนเป็นกล้องหลักอีกชุดหนึ่งมานะครับนี่ให้มาตัวนี้เลยนะเอาไว้บันทึกภาพด้านหลังโดยเฉพาะนะครับซึ่งความคมชัดระดับ สอง เค เลยทีเดียวได้เห็นกล้องแยกกันสามตัวแบบนี้นะครับผมจะบอกว่ามันสามารถบันทึกภาพเนี่ยแยกแต่ละโฟลเดอร์ออกจากกันได้เลยนะครับเป็นโฟลเดอร์กล้องหน้าโฟลเดอร์กล้องในรถโฟลเดอร์กล้องหลังแยกกันโดยอิสระเลยซึ่งภายในกล่องมีอะไรเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูครับ
คุณจะเจอกับกล่องทั้งหมดสองกล่องด้วยกันนะครับกล่องแรกก็คือกล่องตัวชุดกล้อง DDPAI Z หกสิบ Pro นะครับแล้วก็ตัวของกล่องเล็กๆตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้กันก่อนนะ กล่องตัวเล็กตัวนี้เนี่ยเปิดออกมาปุ๊บนี่มันคือเจ้า สี่ จี Cloud Box ครับก็คือเจ้ากล่อง สี่ จี นั่นเองนะครับเอาไว้ส่งสัญญาณให้กับตัวแอปพลิเคชันมือถือของเราจากทางไกลได้เลยอันนี้ดีมากๆแถมสามารถติดตามตัวรถได้ด้วยอันนี้ดีมากเลยถัดมาจะเป็นตัวชุดกล้องของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันปุ๊บนี่มันจะเป็นกล่องลักษณะสองชั้นแบบนี้นะครับนี่พอเราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับกล่องทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเอากล่องเล็กลงไปก่อนเดี๋ยวเราลองดูกล่องใหญ่กันเลยนะครับเปิดกล่องใหญ่ออกมาเราจะเจอกับกล้องสองตัวนะครับจะเป็นกล้องด้านหน้าความละเอียดระดับ โฟร์ เค นะครับอันนี้จะเป็นกล้องหลักของเขานะครับนี่ดูสวยงามเลยทีเดียวมีหน้าจอขนาดใหญ่มากๆมีปุ่มควบคุมมาให้ครบครันนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องด้านหลังที่อยู่ในเซตของเขานะครับอันนี้จะเป็นความละเอียดระดับ Full เอช ดี นะครับตัวเล็กๆแบบนี้ส่วนกล้องตัวที่สามเนี่ยจะอยู่ที่อีกกล่องนึงนะครับเราเปิดดูกันนี่ อ่า นี่เราจะเจอกับกล้องอีกตัวหนึ่งดูดีมากๆ อุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยตัวกล้องดูพรีเมียมมากๆ แล้วก็พวกสายสัญญาณต่างๆของเขาเนี่ยให้มาครบครันเลยนะครับ ก็คือ ซื้อมาแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยทันทีนะครับ ส่วนอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ก็มีมาให้ครบครันครับ นี่เป็นพวกเทปนะครับ เอาไว้ติดกับกระจกหน้ารถของเราเนี่ยเขามีมาให้นะครับ ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องทุกตัวเนี่ยเขาจะมีเทปกาวมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ติดตั้งง่ายครับ
ซึ่งสเปคของตัวกล้องเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลย โดยตัวกล้องหน้าเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ Starvis สอง ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกเจ็ดแปด ให้ความคมชัดระดับ โฟร์ เค กล้องหลังใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสอง ความคมชัดระดับ สอง เค และกล้องในรถความคมชัดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี โดยระบบกล้องชุดนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อ สี่ จี นอกจากดูภาพจากออนไลน์ได้แล้วเนี่ยเรายังติดตามตัวรถได้ด้วย ซึ่งอันนี้ดีมากๆทำให้เราเนี่ยสามารถดูได้ว่ารถของเราจอดอยู่ที่ไหนและยังสามารถดูภาพผ่านออนไลน์ได้ด้วยครับ และนอกจากนี้ตัวกล้องมีคุณสมบัติการมองเห็นกลางคืนได้ชัดด้วยเทคโนโลยี Night Vision สองจุดศูนย์ และการประมวลผลภาพด้วย เอ ไอ ช่วยปรับปรุงการมองเห็นตอนกลางคืนให้ภาพสว่างชัดเจน และที่เจ๋งไปกว่านั้นนั่นคือชุดกล้องหลักของตัวรถเนี่ยมี memory ในตัวขนาด สามสิบสอง กิก ซึ่งจะทำงานอัตโนมัติเมื่อกล้องพบว่าตัว micro เอส ดี card ของคุณเนี่ยมีปัญหา ตัวระบบของกล้องเนี่ยก็จะตัดการบันทึกใน micro เอส ดี card และบันทึกลงเมมของกล้องเอง ส่วนการถ่ายโอนข้อมูลเข้ามือถือเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อมือถือของเราเข้ากับตัวกล้องผ่านระบบ Wi-Fi ห้าจี ได้
ส่วนของการเลือกตำแหน่งติดตั้งกล้องเนี่ยอันเนี้ยขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วว่าต้องการแบบไหนนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยต้องการความคมชัดด้านหน้าสูงสุดตัวกล้อง โฟร์ เค เนี่ยแน่นอนมันต้องอยู่ด้านหน้ารถอยู่แล้วนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความละเอียดเยอะอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ต้องการดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตัวรถเป็นอย่างไร ตัวกล้อง หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยก็ให้คุณภาพที่ชัดเพียงพอแล้ว ผมก็เลยเลือกติดตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี เอาไว้ในตัวรถ ส่วนตัว สอง เค เนี่ยผมว่ามันต้องอย่างน้อยเนี่ยอ่านป้ายทะเบียนคันหลังออก แล้วก็เก็บเหตุการณ์ด้านหลังได้อย่างครบถ้วนชัดเจนแล้วก็คมชัดด้วย ก็เลยเลือกเอาตัว สอง เค เนี่ยติดตั้งไว้ที่ท้ายของตัวรถครับ ในส่วนของกล่อง สี่ จี ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องหาซิมการ์ดใส่เข้าไปที่ตัวด้านข้างของตัวกล่องนะครับ ใส่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ซึ่งแนะนำให้หาซิมที่เป็นซิมรายปีนะครับ ซิมเทพอะไรพวกนี้นะครับ ซิมเทพเนี่ยราคารายปีก็ตกประมาณ สองพัน บาทมีทอนนะครับ ก็ใส่ไว้นี้นี่เลย เราจะได้ใช้ Data เนี่ยแบบไม่จำกัดนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยซิมเทพเนี่ย Data ที่ใช้ได้ต่อเดือนเนี่ยก็โอ้โหประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิกเลย บางเจ้าก็ให้ เจ็ดสิบ กิกไปเลยนะครับ หรือจะเป็นแบบ Unlimited แต่ว่าจำกัดความเร็วก็มีนะครับ อันเนี้ยเลือกแล้วแต่การใช้งานเลย แต่โดยทั่วไปเนี่ยตัวระบบของเขาเนี่ยจะส่ง Data ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะหลักๆแล้วเอาไว้หา location ของตัวรถเท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้ซิมเทพธรรมดาก็เพียงพอแล้วสำหรับการ wiring สายไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะฮะ นี่เราก็เอาตัวของปลั๊กจุดบุหรี่เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสาย ยู เอส บี เสียบเข้าไปที่ตัวของปลั๊กจุดบุหรี่ใช่ไหมจากนั้นเนี่ยให้เอาสายไฟมาเสียบเข้ากับตัวสายของ สี่ จี Box นะครับ ซึ่ง สี่ จี Box เนี่ยเขาจะให้สายไฟตัว Y แบบนี้มานะ ซึ่งสายเนี่ยก็จะวิ่งเข้าหาตัวของกล่อง สี่ จี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็เสียบเข้าหาตัวกล้องตามปกติแบบนี้เลยนะครับ เสียบเข้าที่กล้องหน้าตัว โฟร์ เค นะครับ ตัวใหญ่ของเขาเนี่ย จากนั้นเนี่ยให้เอาตัวปลั๊กกล้องหลังนะครับ มาเสียบเข้าที่ตัวกล้องด้านหน้าตัวนี้นะครับ โดยกล้องหลังของเราเนี่ยก็คือกล้องตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยเอาไว้บันทึกภาพเหตุการณ์ในรถ เราจะติดตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ memory ไว้ด้วยก็จะดีนะครับ โดยตัวกล้องเนี่ยเขาบอกว่าสเปคเนี่ยรองรับเมมระดับ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ อันนี้ก็สบายๆนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยจากประสบการณ์ผมใช้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็เพียงพอครับ ส่วนกล้องด้านหลังเนี่ยเราต้องเดินสายไฟแยกออกมานะครับ ก็จ้ำมาจากจุดบุหรี่เดียวกันก็ได้นะครับ สายไฟเขาให้มาค่อนข้างยาวมากๆนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยแนะนำให้ใส่ memory card ไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยจะต้องใช้ memory card ในการบันทึก นั่นหมายความว่ากล้องชุดนี้เนี่ยที่มีกล้องมาให้ทั้งหมด สาม ตัวเนี่ยเราต้องใช้ memory ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ memory ที่กล้อง โฟร์ เค แล้วก็ memory ที่กล้อง สอง เค ด้านหลังครับ ในส่วนของการควบคุมตัวกล้องทั้ง สาม ตัวเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ให้เราโหลดแอปพลิเคชัน DDPAI ตัวนี้เข้ามานะครับ จากนั้นเรากดเข้าไปในแอปนะครับ แล้วก็จะสามารถดูกล้องได้เนี่ยมาที่ตัวของหน้า device นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรามีกล้องทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น Z60 Pro นะครับ แล้วก็ตัวของ Mini ทู เอ็กซ์ นะครับ ซึ่ง Z60 Pro เนี่ยก็คือตัวกล้องที่เราติดเป็นกล้องด้านหน้ากับกล้องที่ถ่ายในรถนะครับ มันก็คือกล้อง สอง ตัวที่เป็นกล้อง โฟร์ เค กับกล้อง หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วนกล้อง สอง เค ด้านหลังเนี่ยก็คือตัวของ Mini สอง เอ็กซ์ นะครับ ก็ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ Mini สอง เอ็กซ์ อยู่นะครับ เรากดเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถดูภาพได้เลยนะครับ ว่าภาพที่เราบันทึกมามีอะไรบ้างอ่ะเนี่ยเราลองเข้ามาดูนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นภาพตอนที่ผมกำลังติดตั้งกล้องตัวนี้นะครับ หรือจะเป็นภาพล่าสุดเนี่ยอ่ะลองดู ปุ๊บนี่เห็นไหม ก็จะเป็นการบันทึกภาพเหตุการณ์ภายในตัวรถแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยนะ อืมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ Playback อะไรก็ค่อนข้างง่ายนะครับ หรือถ้าเกิดเราจะไปดูตัวของกล้อง โฟร์ เค แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์ภายในตัวรถก็ง่ายๆนะครับ กดเข้ามาดูที่ตัวของ Z60 Pro ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะกดเป็น Car Connection หรือ Remote Connection ก็ได้ เพราะว่าตัวระบบ สี่ จี ที่เราติดตั้งเอาไว้ให้เนี่ย เราจะติดตั้งที่ตัวของกล้อง Z60 Pro นะครับ ที่เป็นกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องในรถเนี่ย เราลองกด Remote Connection ดูนะครับ ซึ่งเราต้องล็อกอินก่อนนะในส่วนนี้ เราก็ล็อกอินเข้าไปตามปกติ เราสามารถดูกล้องผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเดินออกมาจากตัวรถมันจะไม่สามารถเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi เข้ากับตัวกล้องได้นะครับ ให้เรากดที่ Remote Connection นะครับนะกด Continue Playing ไปนะครับนี่ ตอนนี้เขาจะเป็นการดูกล้องผ่านระบบถ่ายทอดออนไลน์นะครับ เป็นระบบ สี่ จี นี่เห็นไหมภาพเนี่ยชัดมากเลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็จะมีการขึ้นโชว์ Live View ด้วยนะครับว่า Data ที่เราใช้ไปเนี่ยใช้ไปกี่เมกแล้วนะครับ แล้วก็speed ในการส่งข้อมูลเนี่ยอันนี้มีบอกเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะ ซึ่งอันนี้คือดูกล้องด้านหน้ารถนะครับ แล้วเราก็สามารถดูด้านหลังแบบนี้ได้นี่เป็นไงเห็นไหมเนี่ยผมบอกแล้วตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยบันทึกภาพภายในรถก็เพียงพอนะครับ เพราะว่าภายในรถเนี่ยเราไม่ได้ต้องการดูรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเห็นไหมสามารถดูได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูวันเวลาแล้วก็ความเร็วในการขับได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับกดสลับไป ปึ๊บ เนี่ยสามารถกดถ่ายรูปได้นี่ capture ไปปุ๊บนี่เห็นไหม ถ่ายรูปผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนั่นคือเราสามารถดู location ของตัวรถได้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่กด Car Location เข้าไปนี่เราจะเห็นว่า Vehicle Parking อยู่ตรงนี้เวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับนี่ ดูได้ละเอียดมากๆเลยเห็นไหมเนี่ยบอกอยู่ตรงลานกางเต็นท์บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ดีนะครับเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถติดตามตำแหน่งของรถได้ด้วยว่ารถอยู่ตรงไหนซึ่งโจทย์ในการใช้งานแบบนี้ผมว่าเหมาะมากๆสำหรับกลุ่มคนที่อาจจะใช้รถคันนี้เป็นรถบริษัทหรือจะเป็นรถเช่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราอยากจะรู้ว่า location ของรถเราอยู่ตรงไหนนะครับฟีเจอร์นี้ผมว่าดีมากๆเลยนะเนี่ยดูภาพแบบไลฟ์สดแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ดีมากนะเป็นฟีเจอร์ที่หุย ผมว่าเจ๋งดีนะในตัวของกล่อง สี่ จี Box ที่เขาให้มาเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆนะครับและอีกความเจ๋งของตัวระบบ สี่ จี ของตัวกล้องนะครับนั่นคือเราสามารถเลือกที่จะจำกัดวงในการใช้งานของตัวรถได้ด้วยว่าจะให้รถเนี่ยวิ่งอยู่ในโซนไหนนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีสองแบบนะครับก็คือให้แจ้งเตือนว่ารถเนี่ยกำลังออกนอกเขตหรือแจ้งเตือนว่ารถกำลังจะเข้าเขตนะครับก็สามารถตั้งรัศมีได้นะครับว่าจะเอารัศมีกี่กิโลเมตรได้ตั้งแต่สองกิโลจนถึงยี่สิบกิโลเมตรเลยทีเดียวสมมุติว่าคุณอยากจะจำกัดให้รถคันนี้วิ่งไม่เกินเขตกรุงเทพมหานครนะรัศมียี่สิบกิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆแล้วนะถ้าเป็นเขตกรุงเทพหรือกลับกันจะจำกัดให้รถเนี่ยหากวิ่งเข้ามาในโซนที่เราต้องการตรวจจับเนี่ย มันก็จะส่งการแจ้งเตือนเข้ามาในตัวแอปพลิเคชันมือถือของเราเลยอันนี้ดีมากๆ
โดยสรุปแล้วเนี่ยเจ้ากล้อง DDPAI Z60 Pro GPS Dual ทรี Channel ถือว่าเป็นกล้องติดรถยนต์ตัวจบมากๆสำหรับคนที่อยากเก็บทุกหลักฐานรอบตัวรถเลยครับพอให้กล้องมากถึงสามตัวบันทึกภาพได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านในตัวรถที่สำคัญมีระบบ สี่ จี ที่ทำให้เราสามารถดูตำแหน่งของตัวรถได้ว่าอยู่ที่ไหนและยังสามารถเปิดดูภาพได้จากทางไกลอีกด้วยท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ต่างๆหรือจะไปที่หน้าร้านผู้แทนจำหน่าย DDPAI อย่างเป็นทางการก็ได้ครับโดยราคาจำหน่ายของเจ้า DDPAI Z60 Pro GPS Dual ทรี Channel ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เดี๋ยวก่อนยังสามารถใส่โค้ดลดเพิ่มเติมได้อีก ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam ห้าสามหก ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ